โอ้ เดินไม่ไหวก็กลาน นะ
<laughs> ไม่เล็ก ไม่โมมาก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
เออ
มา
บอกว่าเดินไม่ไหวก็กลิ้งไป
สวัสดีครับแม่โมครับ
บอกรอไม่เล็กบอกรอไม่เล็กกลิ้งอยู่บอกดิ
เดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องก่อนนะครับ
บอกดิ รอไม่เล็กกลิ้งอยู่
รอไม่เล็กนะครับ
รอไม่เล็กกลิ้งอยู่
สวัสดีนะครับ
พยายามทำไอ้นี่ไอ้นั่น
แม่ๆทุกท่านนะครับ ก็
รอไม่กลิ้งอยู่
อาจจะไม่มีไม้กันสั่นนะครับแต่ว่าเราก็จะพยายามให้มันไม่ให้มันสั่น
เป็นไม้กันสั่น
นะครับ
กัน
<laughs>
เจ้าของช่องสั่น
มามืดเลยยังไม่คือ พอเข้าช่วงเดือนมีนาก็ มืดช้าหน่อยนะครับ
อ่านเม็ดเดี๋ยวมาเด้อยายนาง บอกว่าไปกิน บอกให้ไปกินเหลือแต่น้ำแล้ว
สวัสดีนะครับแม่ๆทุกท่านนะครับผม
ผมมาจากสวรรค์ครับ
<laughs> ก็วันนี้ก็
ผมเป็นมนุษย์มาจากสวรรค์ครับ
พาแม่ๆนะครับเดินทัวร์นะครับช่วงบรรยากาศยามเย็นนะครับผม สวัสดีครับแม่เล็กคุณวุฒิ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณโม <laughs> เดี๋ยวน้องโมบอก
<laughs> พาแม่เล็กเดินเที่ยววันนี้
แม่ เดี๋ยวหนูตีตาย เดี๋ยวนี้พยายามทำแบบให้มันเพิ่ม
แบตจะหมดหรือไงแม่เล็ก
ไม่เบ็ดหมดเนื้อที่มันน้อยไง
อ๋อ
เดี๋ยวมันอ่านไม่ได้ เดี๋ยวก็คุยแม่หมูไปก่อน
คุยอยู่ ทางลำพูนน้องเหมย Family สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่โมจ้าครับผมมันหมานเด้อนะครับ จะเรียกตาฟูก็ไม่ได้แล้วครับแม่โมเรียกไม่ได้แล้วครับ เรียกตาฟูไม่ได้แล้วครับผม เราไม่ใช่วุฒิคนเดิมแล้วนะ <laughs> แม่เล็กเร็วๆจะมืดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดิแล้วเองตัวเองเดินไปบ้าง ทำไมเองตัวกล้าจะ
ยายนางสวัสดีค่ะนะครับ
เองหรือไงถ่ายช้างสิแล้วบอกชื่อ เชือกนั้นชื่ออะไร
นะ
เพราะเองเป็นคนอะไรนะ
เดี๋ยวแม่เล็กมาคุยกันแล้วกัน นานมากคุณแม่สุวรรณดีคุณแม่สุวรรณีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นานมากพะนาวะคุณแม่สุวรรณี
นี่ ถ่ายช้างก่อนว่าช้างชื่ออะไร
<laughs> โอ้
เอาตาหิว
แต่อยู่ไปไหนมา
ตา ตาหิวตาหิวโป๊ตาหิวโป๊
กำลังจะอาบน้ำครับ
ตาหิวโป๊ <laughs> แม่เราก็ใครวะ <laughs> แต่หิวโป๊ะบอกว่าไปเอานู่นไม่ไปเอากัน
สวัสดีค่ะแม่เล็กเสียแม่โมโอ้ยเสียพนาวาพี่ขวัญสวัสดีครับ
<laughs> หิวโป๊ะ
อย่า
เอาบอกสิว่าช้างจากไหนชื่ออะไรเร็ว
เร่งจีแม่เล็ก <laughs> อย่าเร่งแม่เล็กจีก็ไม่ได้เร่งครับแม่โมเดี๋ยวตื่นด้วยเลยครับผม
<laughs> วันนี้
อ่ะ
พามาชมปางช้างนะคะ
อ่ะ
เชือกนี้ชื่ออะไรเนาะน้องกล้วยหอมไหม
ใช่ครับ
เชือกนี้ชื่อน้องกล้วยหอมค่ะกล้วยหอมคนสวย
อย่าสั่นอย่าสั่นแม่เล็กถือ
ก็ดูแม่ถึงไม่เป็นเนี่ย
อ๋อโอเคเอา
หอมคนสวยแล้วสวัสดีค่ะลูกสวัสดีแล้วสวัสดีแล้วสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อหิว
เดินแค่นี้หอบแล้วเหรอ
เก่งทำให้ข้าเสียชื่ออีก หอมคนสวยสวัสดีค่ะกับลูกเลยสวัสดีค่ะหอมคนสวยอ้าวต่อไปเชือกนี้ชื่ออะไรเนาะ
คุณแม่สุวรรณีสวัสดีค่ะแม่เล็ก
เชือกนี้คนสวยสวัสดีค่ะแม่สวัสดีสวัสดีค่ะ วันนี้ชื่ออะไรเอ่ยแม่รัก
แม่รักครับ
วันนี้แม่รักค่ะแม่รักคนสวยของพี่หอมเขาค่ะ
ตรงนู้นยายทา
แดดร่มลมตกนู่นคุณยายทาคนงามคุณยายทาคนงามค่ะ
ไปไหน
ถ่ายเห็นสิ
ก็มาทางนี้
โอเค เถียงกันเถียงกันเถียงกัน
หอมบอกว่าไม่หวัดดีหรอกไม่มีกล้วยแม่โม
บอก หอมบอกไม่ หอมบอกไม่หวัดดีเลยลูกไม่มีกล้วยใช่ไหมลูก
เดี๋
ใจนะใจดำกับหอมจังเลย
ยวนี่ครับเดี๋ยว
ดียายทาค่ะ
นี่ครับ
อันแน่แม่รักคนสวย
อันนี้
นู่นพ่อลีโอสุดหล่อ
ก็คือ
พ่อลีโอสุดหล่ออันนี้แม่อะไรคะ
เป็นอันนี้คือ เป็นเรื่องเป็นราวนะครับว่า
อันนี้คือแม่อะไรคะ
เขาจะรู้หรือเปล่าเนาะลูกสาวเขาไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะครับ
อ๋อแม่สองล่าเหรอลูก
แม่สองล่าครับ
สองล่าเลยคะสองล่าเป็นไงลูก
นี่ครับ
ไม่รู้สองล่าก็ไม่รู้เนาะสองล่าก็ขอโทษด้วยนะลูกเนาะ
สองล่าก็ไม่รู้นะครับ
สองล่าก็ไม่อยากให้เป็นเกิดขึ้นหรอกนะลูกเนาะ
สองล่าครับผมมาสักค่ำ
นะคนเก่งนะลูกเนาะ เนาะ
เลยมืดๆ <laughs> ยังไม่มืดเท่าไหร่ครับคุณแม่ครับผม
ใช่อุตส่าห์บอกให้มาตั้งนานแล้วมัวแต่ ซ่าอยู่อย่างว่าแหละ
นี่ครับ
นะสองล่าเนาะลูกเนาะสองล่าก็ขอโทษ
ใจดีมากครับ สองล่า
เพราะสองล่าเขาก็ใช่ไหม เขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกเนาะ
มืดแล้วเอาไฟมากันด้วยไหมคะไม่ได้เอามาเลยครับพี่ขวัญ
นี่แหละปัญหาเลยบอกให้มาตั้งนานแล้วไม่มานะสองล่าเนาะลูกเนาะเนาะ
สองล่าก็น่ารักมากนะครับ
เขาดูเขาก็แบบซึมๆนะ ให้ดูสิเขาก็ซึมๆนะลูกเนาะ
นิสัยดีมากครับสองล่านะครับ
ไม่อยากให้เกิดหรอกเขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ ถ้าได้ คือนิสัยเขาเรียบๆอยู่แล้วนะ สองล่านู่นตัวนู้นใส่มงกุฎแล้ว ใส่มงกุฎแล้วนู่นสุดหล่อลูกใครหว่า สุดหล่อลูกใครหว่า
แม่ไม่รู้หรอกรู้ข่าวก็เสียใจมากครับคุณแม่สุวรรณีครับผม
ใช่ดูเขาซึมนะคะแม่สุวรรณีดูเขาซึม เขาก็คงมีสื่อเนาะ เขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอก ใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ <coughs> นั่นแน่ลีโอลีโอลีโอ ลีโอครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ อันแน่พ่อใครเนี่ยพ่อใคร
ผมยังไม่ได้สั่งเลยทำไมแม่เล็กสั่งได้อะ
อุ้ยแม่เล็กเก่งไง แม่เล็กเก่งไง อายายตาจ๋าอายายตาจ๋า
เอาใหม่ดิ
ยายตาคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ยายตาจำแม่ได้ไหมลูกยายตาจำแม่ได้ไหมลูก
สั่งลีโอก่อนสั่งลีโอก่อน
ลีโอครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับผมอันแน่เห็นไหม
โอ
เก่งไหมล่ะสามารถสั่งลีโอได้เนี่ย
้ แน่นอนจริงๆ
เห็นไหมแม่เก่งไหม แม่เล็กเก่งมากสามารถสั่งลีโอได้แล้วเจ้าของบอกว่าเก่ง ผมยังไม่ได้สั่งเลยวันดีได้เอาใหม่ลูกสวัสดีครับลีโอสุดหล่อสวัสดีครับลูกสวัสดีครับผมหากูไม่สนแล้วสวัสดีครับผมเลยลูกสวัสดีครับไหนลีโอลูก โอครับโอครับ โอ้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 สวัสดีลูกสวัสดีไม่เอาแล้วไม่เอา
ไม่ได้กินนะเดี๋ยวผมไปโยนหญ้าให้ก่อน
ได้โอ้คงไม่ได้กินค่ะน่ารักมากค่ะน่ารักมากเลยพี่ลีโอ พ่อสั่งไม่ได้ตอนนี้โอ้แม่เล็กเก่งแล้ว สั่งช้างได้เนาะลีโอเนาะ ลีโอบอกไม่ได้กินลีโอแล้วก็เลยไม่สวัสดีแล้ว เนาะลีโอบอกไม่กินไม่ได้สวัสดีแล้วยายตายายตาจ๋ายายตายายตาคนสวยยายตา ยายตาจ๋าเร็วเร็วลูกเร็ว <laughs> ชมได้ทั้งสองคนค่ะแม่ฝัน <laughs> ชมได้ทั้ง ลีโอสุดหล่อแล้วก็แม่เล็กจ๋า ยายทายายทาหันมานี่หน่อยสิลูกยายทาจ๋า ยายทาคนสวยหันมาเร็วลูกมา ยายทายายตาจ๋า ยายตาดูนิ่งๆเลยเขาอะอ๋อรอหรือเปล่าเห็นไหมรอกินฉลาดจริงๆสั่นไหมคะ แม่เล็กไม่ถนัดถือ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณมากชมสองคนขอบคุณมากแต่อย่าชมตาหยองเด้อเดี๋ยวมันลอยอย่าชมตาหยองนะชมแม่ได้คนเดียว กับลีโอ <laughs> เอาไปต่อ พี่ลีโอ ไปแล้วนะลูกนะ ไปแล้วนะคะพี่ลีโอครับยายทา ยายตาหันตูดแล้ว
โอ้ยชมทีเดียวได้ทั้งสองเลยใช่ไหมครับแม่โม
ยายตาบอก อ้าว <coughs> นี่เชือกต่อไปมีมงกุฎที่ข้างหลังเห็นไหม
องค์อิง
มีมงกุฎที่ข้างหลังแล้วชื่อน้องอะไรนะลูก
องค์อิงครับ
ชื่ออะไรนะอุ๋งอิง
เขาไม่หยองแล้วเขาไม่หยองแล้วครับแม่เล็กแม่โมบอก
อุ๋งอิงคนสวย อุ๋งอิงอุ๋งอิง อุ๋งอิงมีมงกุฎแล้วอุ๋งอิงมีมงกุฎแล้ว อุ๋งอิงมีมงกุฎแล้ว
ก็พรุ่งนี้ก็น้องนายก็เดินทางพรุ่งนี้นะครับผมก็จะเป็นคนดูแลแม่สองล่านะครับ
<laughs>
<laughs> น้องนายก็น่าจะเดินทางไป งานศพพี่เล็กนะครับพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะเป็นคนดูแลแม่สองล่าแทนน้องนายครับ
โอ้ดูอย่างนี้แล้วก็ตัวเล็กนะตัวไม่สูงมาก ถ้าดูแบบตอนที่น้องนายขี่อ่ะ
เป็นช้างกลางเป็นช้างกลางๆครับไม่เล็ก
เป็นช้างกลางไม่ถึงกับเตี้ยไม่ถึงกับสูงมาก
ไม่ ใช่ไม่เล็กแล้วก็
<coughs>
ไม่ถึงกับ
เอ๋อุ๋งอิง อุ๋งอิงสวัสดีค่ะได้ไหมลูก
ได้ครับแต่ว่า
อิง สวัสดีลูก
ไม่มีกล้วย
อ๋อ <laughs> ไม่มีกล้วยหญิงบอกไม่สวัสดีแล้วเชือกไหนที่แบบเฟี้ยงอ่ะเฟี้ยงยายจวบอ่ะ
น่าจะสั่ง เที่ยงมีเยอะอยู่นะครับ
เหรอ ตายแล้วไปใส่หัวก็เชือกต่อไปค่ะสวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้า
ทองล้วน
ชื่อทองล้วน ไอ้นู้น
บุญช่วย
บุญช่วยค่ะด้านหน้านี่คือทองล้วนนะคะด้านหลังคือบุญช่วยค่ะ เป็นช้าง อายุเยอะเนาะอายุเยอะแต่ดูแข็งแรง
ใช่ครับเพราะว่า
อ้วนแข็งแรงนะบุญช่วยทองล้วนสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้กำลังกินค่ะกำลังกิน
อ่าฮะ
<laughs> ไม่สนใจ
ก็ คุณยายก็
ไปแล้วนะไปแล้วนะลูกไปไหนนะ
อาจจะจบไม่สูงนะครับคุณยายก็เลย
<laughs> คุณยายก็เลยไม่ยอมสวัสดีใช่ไหม
<laughs> รอดู
เชือกต่อไปค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ลำไพครับ
อ๋อนี่คือน้อง <laughs> จะ
ลำไพเมื่อก่อน
ฟังลำ ไพลำไพ
ลำไพเมื่อก่อนก็
อ๋อนี่คุณยายลำไพเหรอ
จะอยู่คู่กับ
สวัสดีค่ะคุณยายลำไพอยู่กับคุณพ่ออะไรคุณปู่ทองคำใช่
เมื่อก่อน ปู่ทองคำครับ ครับ
คุณยายเหงาไหมคะ
ก็พอคุณปู่ทองคำเสียนะครับผมก็เลยไปพา
ก็เหงาไหมอ๋อตัวเองเป็นคนดูแล
ยายลำไพมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน
อ๋อ ยายจ๋ายายเหงาไหมคิดถึงคุณปู่ไหมคะคุณยายคิดถึงคุณปู่ไหมคะ ดูก็นิ่งเลยอ่ะ ยายคิดถึงคุณปู่ไหมเราเคยเจอกันแล้วที่ลูก ใช่ไหมคุณยายเคยเจอกันแล้วเนาะ เนาะ
ไม่เล็กไปเจอที่ไหน
ยายสู้ๆนะ ป้าอ๋อ <laughs> เจอในไลฟ์ลืม <laughs> วันนั้นเจอพ่อตะกิมลืมจ้ะเอ๊ะ อะไรคะลูกดูที่เขายืนนิ่งเลยอ่ะ
อันนี้เกสรนะครับน้องเกสรนะครับน้องเกสร
ยืนนิ่งเลยนะเกสรก็สูงนะตอนนี้นะ
สวยนะครับสวยมากน้อง
เกสรสวยสูงด้วย
เกสร
เกสรจ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กหญิงเกสร
ยายลำไพแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงดีค่ะแข็งแรงดีแต่ก็นิ่งจังเลยอ่ะ
ดีใช่ไหมครับแข็งแรงครับ นี่ครับหญ้าก็กองไว้ให้เยอะนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขากินอิ่มแล้วนะครับ
พอพูดถึงคุณปู่ ก็นิ่งเลยอ่ะ คุณยายสู้ๆนะคะ
หญ้าก็คือกอ
คุณยายคนสวยสู้ๆนะคะนะ
งให้แบบสมบูรณ์มากครับ
คุณยายเนาะ
นี่จะเป็นกองหญ้านะครับที่
คุณยายสู้ๆอุ๋งอิงตัวสูงขึ้นเยอะเลยนะตอนนั้นมาอุ๋งอิงตัวไม่สูงเนาะคุณยายสู้ๆเนาะคุณปู่
มีให้เขานะครับมีให้คุณยายนะครับ กิน
ก็ยังคิดถึงคุณยายอยู่เนาะ
จนเบื่อนะครับอยู่
จ้ะ
ที่นี่นะครับ
จ้ะสะบัดดูแล้วสะบัดดูแล้วเมื่อกี้ยืนนิ่งเลยจ้าคุณยายสู้ๆอยู่แล้วเนาะคุณยายเนาะคุณยายแข็งแรงจ้ะจ้ะ
ไม่กินแล้วนะครับเบื่อแล้วมั้งครับ ท้อง ตึงมาก
bye bye ลูก bye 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 bye
ท้องตึงไม่ใช่ท้องอืดนะครับ
<laughs> ท้องตึงไม่ใช่ท้องอืดอืด
เพราะว่ากินมากนะครับ
เชือกต่อไปค่ะ
ไป ยายอะไร
อ๋อ
ที่คู่กับเพชรอะไรนะ
เพชรไหนอีกอะ
ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เพชรถ้าของมีค่าก็คือ
<laughs> ใครเป็นเจ้าของ
ยายทองใช่ไหม
ยายทองอ๋อแม่บุตรอันนี้ยายทองยายทองคนสวยนิ่ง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 ยายทองจ้าเด็กนิ่ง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  ยายทองยายทองนิ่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 ง ยายทองอย่าฆ่าข้านะยายทอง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 คนสวย
สวยครับ
ยายทอง ยายทองจ๋านั่นแน่ นี่บุตรใช่ปะ
อันนี้น้องอ้อม
เอาน้องอ้อมเหรอ
หลบมาทางนี้หน่อยไม่เลย
อ้อมจ๋าอ้อมจ๋าอ้อมอย่าเพี้ยงนะลูกแม่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมานะอ้อม
เดี๋ยวรอเฟียงแล้ว
อันนี้ฟังน้องอ้อมนะคะ
เดี๋ยวแม่เล็กเดินไปก่อน แม่เล็กเดินไปก่อน
ฟังน้องอ้อมค่ะ
แม่เล็กเดินไปก่อน
ฟังน้องอ้อมต้องหลบต้องหลบค่ะ ต้องหลบ
แม่เล็กเดินไปก่อน
เพราะว่านางดุค่ะ นางดุนางดุ นางดุ นางดุแต่นางน่ารักค่ะอ้าวเชือกต่อไป ต่อไปคือ
อันนู้น
อู้
ลูกพ่อลีโอ
อยู่ตรงนู้นอ๋อพี่สส
สส ครับผม
พี่สสค่ะ พี่สสครับสสครับนั่นแน่นั่นแน่ไหนสส
สสอยู่นู่นครับ
สสครับ แอบดูแอบดูแอบดูข้ามปางเลยเราสสครับสบายดีนะครับสส
สส
อันนี้แม่เขาใช่ไหม
ไม่มี
แม่มี
ครับ
แม่มีค่ะเชือกต่อไปแม่มี แต่อยู่คนละปาง อันนู้นละคะนู่นนู่นนู่น
อันนี้
พี่ฟูพี่ฟูตัวนู้นละพี่ฟู
นู้นเดี๋ยวเชิงนี้ก่อน
เดี๋ยว อ๋อป่านใช่ไหม จะได้มืดไปเนาะ น่าอุ้ยใส่มงกุฎสวยจังเลยต้องบุษบาแน่นอนใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่เล็กจำได้หรือเปล่า
ใช่ถ้าใส่มงกุฎนี่ต้องบุษบาสาวงามประจำปาง
ไม่อย่ามาเฮ็ดใส่กันเด้อ
จี้จัน บุษบาจ้าบุษบาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เบอร์2ใช่ไหมไม่โม
บุษบาจ้าใส่มงกุฎนี้ไม่มีใครต้องคือลูกสาวเราแหละ
จะมาตึงใส่กันทำไมเนี่ยโอ้
เด็กหญิงบุษบา
เดี๋ยวไม่เฮ็ดใส่กันเห็นยังเนาะ
เด็กหญิงบุษบาจ้าเอาเชือกต่อไปจ้า
เชิงนู้นก็แม่วันลีครับช่องวันลี
แม่วลี แม่วลีวันนี้ยุ้ยมา ยุ้ยไม่มาหาหนูเหรอลูก แม่วลีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่วลีเนี่ยน่ารักเชียว อย่าทะเลาะกันนะสองตัวอย่าทะเลาะกันนะลูก อย่าทะเลาะกันนะคะ
อันนี้ก็ หลบนิดนึงนะครับไม่เล็ก
ใครหลบนิดนึง
ยายชมพู่ชมพู่นะไม่ชมยายชม
หลบนิดนึง ยายชมพู่เหรอยายชมยายชมสวัสดีจ้ายายชมสวัสดีจ้ายายชมยายชมอย่ายิงเพี้ยงนะยายแม่กลัวแม่กลัว
ไม่ชมไม่ชม
แม่กลัวยายชม
เอา
เอา ยายบุตร
เป็นไรอีก
ยายบุตรยายบุตรยายบุตรก็จะไฟกับแม่วลีแล้วค่ะแม่ขา
จะไฟกันนะครับจะไฟกัน
จะไฟกันแล้วค่ะ
จะไฟกันนะครับ
แล้วแสบจริงๆยายบุตรเรา
นี่ครับจะไฟกัน
นู่นไง โยนหัวสับปะรดใส่กันแล้วค่ะ
อ๋อโยนใส่แล้วครับ
แสบจริงๆยายบุตรเนี่ย
โยนใส่
วลีจัดการเลยวลีร้องเสียงดังลูกร้องเสียงดังเพลินเพลินเลยลูกเร็ว เร็วเพลินเพลินเร็ว
อันนี้เย็นจิตนะครับ
เย็นจิตพรเทวีเชือกต่อไปเย็นจิตพรเทวีค่ะ เอาเย็นจิตร้องเพลงหน่อยลูกเย็นจิตพรเทวีร้องเพลงหน่อยลูก
น้อง
เย็นจิตร้องเพลงหน่อยลูกปึ้ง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  ปึ้ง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  หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วนี่พี่หอม
แค่เปลี่ยนกันชิมใช่ไหมครับไอโมแค่เปลี่ยนกันชิม
เจ็บเลย
อันนี้
อันนี้กล้วยหอมไง
น้องชบาแก้วนะครับ
โอ้จะบาแก้วอุ้ยโทษที
ชบาแก้วก็เพิ่ง
อันนี้จะบาแก้วค่ะจะบาแก้วก็คนสวยคู่แข่งกับแม่บุตร
ชบาแก้ว ชบาแก้วก็
คู่แข่งแม่บุตร จะบาแก้วจ๋า จ๋าอันไหนก็จ๋าด้วยจะบาแก้วจ๋า จ๋าลูกจ๋าเร็วจ๋าจ๋าจ๋าเออมาทำอะไรกันมืดๆบอกสิลูก จะบาแก้วจ๋าจ๋าก่อนลูกจ๋าจ๋าอันแน่เห็นไหม เก่งไหมเก่งไหมไปแล้วเก่งไหมสามารถบอกให้จะบาแก้ว
เก่งเก่งเก่ง
<laughs> จ๋าได้เห็นไหม
ชบาแก้วก็เพิ่งจะ หา
นู่นเห็นนู่นอันนี้ก็เปิดไฟพอดี
ก็คือเสร็จภารกิจกับพ่อลีโอไปได้ประมาณ2 วันนะครับ
นี่เปิดไฟ
ชบาแก้วอันนี้
ทำไมอ่ะ
ลำพายไอโมไอ
ใกล้ๆหน่อยสิเขาเปิดไฟพอดี
พังแม่อำไพนะครับ
แม่อะไรแม่อ๋อแม่
พังแม่อำไพ
อำไพสวัสดีค่ะแม่อำไพ
ออกลูกลังเลงแล้วหนึ่งใช่ไหมครับพี่ขวัญ
แม่อำไพคนสวย
เหลือต้นสับปะรด
จ้าจ้าสวัสดีจ้า แม่อำไพจ้า ดีนะอยู่ใกล้เลยอะอยู่ติดกับตัวเองเลยอะ
เหลือต้นสับ ปะรดรสชาติไม่เหมือนกันน่าจะใช่ครับไอโมน่าจะคนละแปลงนะครับ
จ๋า เป็นไงคะอยู่สบายไหมลูกแข็งแรงแข็งแรงเนาะ
มันอาจจะมีแปลงชลบุรีกับระยองนะครับแบ่งเขตกันนะครับอาจจะรสชาติอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
จ้าแข็งแรงแข็งแรงนะลูก ขายดีๆเด้อแม่อำไพจ๋า ให้แม่มาเปิดร้านและปิดเร็วๆนะ เอาไม่เป็นไรก็ยังดี จ้ะก็ยังดี
นั่นนะ <laughs> ก็
แต่ดีจังเลยอยู่ติดบ้านเลยอะ
ไม่ เล็กไม่เล็กบอกว่านานๆ3-4 วันมาทีแล้วผมเป็น <laughs> กี่เดือน
<laughs> อันนี้เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือนอันนี้ช่องนี้แบบช่องแบบ ช่องตามใจผม
<laughs> ตัว
ช่องตามใจผม
ตาม
หมดแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับพังจัสมินพังบัวทองครับผมหมดแล้วก็
หมด ชัดมินบัวทอง
ครับ
ไหนอะ
ก็
อ๋อโอ้
ไม่ใช่ผมสวัสดีในช่องแต่ช้างนั่นหมดไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคใช่ใช่แม่ก็นึกออกแม่นึกออกแม่นึกออก
โอ้ย
<laughs> เนี่ยดูสิมืดมากเลยแม่เพราะว่ารอโอป้า กว่าจะเสร็จ <laughs> มัวแต่ไปพับผ้าอยู่ <laughs> มัวแต่ไปพับผ้าอยู่โอป้า
แม่เล็กเดินแค่นี้ก็หอบจัง
เลยมืด ไม่ออกหรอกแต่ว่าคือเราจะหายใจไม่ทันไง
หอบ
ไม่ออก
หรือ
หอบได้ไงก็เรียกว่าหายใจไม่ทัน
ว่า
เองต้องพูดให้แบบสุภาพหน่อยสิมันให้กำลังกาย
อ๋อก็คือ โอเคถ้าไม่หอบก็เป็นกอบเป็นกำก็ได้
กำลังใจ ไม่หอบก็เป็นก่อเป็นกรรมใช่ ถูกต้มแล้วครับ ถูกต้มแล้วครับ นั่นแน่
อันนี้
นั่นแน่
แม่กำยงกับพันกบิน
อ๋อน้องพันกบิน
ครับผมอันนี้ก็ ลูกสะใภ้
น้องพันกบินสวัสดีค่ะขายดีๆนะคะ
ยายทา ลูกสะใภ้ยายทานะครับกับ
นี่ลูกสะใภ้ยายทาค่ะ พันกบิน
ลูกชายพ่อลีโอนะครับ
กับแม่กำยงใช่ไหม
ครับ
โอ้โหแม่กำยงตัวเบลอเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากครับผม
โอ้แม่กำยงจ๋าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่ สวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า
<laughs> ไม่ได้เข้าโรงเรียนใช่ไหม
สวัสดีจ้าแม่ พี่พันครับ พี่พันครับพี่พันผมแดงครับ ขี้ดื้อพี่ปันขี้ดื้อครับ พี่ปันขี้ดื้อครับเห็นไงครับพี่ปันขี้ดื้อดูขนก็แดงจริงเลยนะ
อย่าทะเลาะกัน <laughs> แม่โม
แม่กันโยงว่าไงจ๊ะ โอ้ยหุ่นเดียวกับแม่เล็กเลยลูก
แม่เล็กมาคนเดียวเหรอคะ
โอ้มาหลายคนแต่ว่าเขากลับไปหมดแล้ว
โอ้กลับหมดแล้ว
จ้ะ แม่ก็แต่ละแต๊กตามภาษา เนาะแล้วแม่กันยงจ๋าตัวใหญ่อะ
ใจดีมากเลย
ใจดีไหมคะ
ใจดี
ใจเห็นควานเล็กก็ กลัวไปเลยอ่ะเฮ้ยเมื่อก่อนนะไปแล้วนะเนี่ย แต่ตอนนี้กลัวไปเลยอ่ะ
ตอนเล็กก็ประมาทเอง
ประมาณเดี๋ยวค่ะ โอ้ แม่กันยงจ๋าแม่กันยงไปพี่ปันครับพี่ปันครับพี่ปันครับ
แต่ว่าช้างเราก็ไว้ใจเขาไม่ได้นะ
ก็เหลี่ยมเยอะ
เขาพูดไม่ได้
แม่กำยงสูงมากครับตัวใหญ่ด้วยครับแม่โม
เขาพูดไม่ได้
ตัวใหญ่นะครับ
ดูดิ ปันก็ได้
จะต่ำกว่าพ่อลีโอนิดนึงนะครับถ้ายืนเทียบกันแล้วนะครับ
แม่ก็นะ ปัน
3 ขวบ8 เดือนแล้ว
ใช่เพราะพี่โอพี่ลีโอก็สูงแต่พี่พันก็ดูจะในหุ่นแม่ ตัวใหญ่
แต่ว่าพันกบินเขาจะได้หุ่นไปทางแม่นะครับ
ใหญ่ที่ เป็นแม่วันลีนะ
ไม่ค่อยเหมือนพ่อเท่าไหร่นะ
แม่วันลีใหญ่ๆกว่า
ใช่ไหม
ใช่
หู
เมื่อกี้ดูวันลีไกลๆไงโอ้มาดูนี่ใกล้ก็เลยว่าตัวใหญ่
อะไรก็ไม่เหมือนพ่อนะครับ ก็จะออกไปทางแม่นะครับติดไปทางแม่นะครับ
แล้วพี่พันเนาะพี่พันสวัสดีครับลูก
ไม่ว่าจะเป็นหุ่นหน้าตาไปทางแม่หมดเลย แต่ว่าที่เหมือนพ่อก็คือเป็นช้างผู้นะครับ
เนี่ยข้างหลังก็
ช้างพลายนะครับ เหมือนอย่างเดียวแค่นั้นนะแต่ว่า จากลักษณะใบหูก็คือไปทางแม่หมดเลยนะครับใบหูใหญ่มากนะ พันกบิน
รักษาแผลข้างหลังด้วย
เพื่อรักษาให้หาย
แผลเนี่ยแผลขนาดนี้เลย โอ้ยเงียบไปเล็กทุกวันนี้
นี่ก็เงียบไง
เงียบ
ถึงบอกว่าก็คือ
ไลฟ์ผลไม้ทุกวันนี้เงียบนั่งคนเดียว เงียบมากเลยเนาะ
ก็ไล่ไปก็บอก
เนี่ยต้องรักษาแล้วต้องเริ่มรักษาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่รักษาก็จะเป็นแผลกว้าง
ไม่นั้นไอ้นั้นมันจะไปโดนใช่ไหม แยง
ที่นั่ง
แยงไปโดนแล้วยิ่งเป็นเยอะแม่กันยงคนสวยจ้า
ป้าแม่เล็กไปทำกับข้าวได้แล้วเรา
ค่ะขอบคุณพี่เล็กค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
จ้า
นะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่มีที่ไหนนะคะแม่ มีการแอบถ่ายข้ามปางด้วยห่วย
ถ่ายได้ครับผม
ห่วย
เพราะว่า
เขาบอกก็ถ่ายได้เพราะว่าเขากินอิ่มก็เลยถ่ายได้
ก็
ถ้ากินไม่อิ่มเนี่ยนะคงไม่ถ่ายนี่ไงนี่ไงถ่ายเป็นกองๆเลยตะวุฒถ่ายเนี่ย
อันนี้ถ่ายยังไม่ได้เก็บ
ตะวุฒถ่าย
เย็นนี้กินข้าวกี่ทุ่มคะแม่เล็ก
เดี๋ยวกินข้าวกี่ทุ่มเหรอคะ
ครับ
เมื่อคืน กี่ทุ่มยายจวบกินเที่ยงคืนแต่ตะวุฒก็กินเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
เมื่อคืนเนี่ยตะวุฒก็กินเที่ยงคืนเลยยายจวบจะเถียงทำไมแต่แม่ไม่ได้กินเพราะว่าแม่ไม่กินข้าวเย็นแม่กินข้าวร้อน
ไม่ถึง
เองกิน เที่ยงคืน
พี่ขวัญบอกว่าเมนู อะไรกันเนาะวันนี้
เมนูเหรอคะแกงส้มราดหน้าค่ะ
อ๋อแกงส้มแล้วก็มีราดหน้าด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่ว่าจะทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวต้อง
ต้องดูที่บักสองซาวกับบักสี่ซาวค่ะ
โอ้สองสาวกับสี่สาวใช่ไหม
น้องมีไหม นะสามีคนสวยเราไหม บักสองซาวบักสี่ซาว น้องเหมยจ้า
น้องเหมยนะครับดอก
น้องเหมยจ้า
ราดหน้า
น้องเหมยปิดร้านหรือยังอ่ะ
ราดหน้าครับแม่โมชอบ แม่โมชอบราดหน้าใช่ไหม
โอ้ยกำลังจะพูดว่าโอเคหมดแล้วโอ้ยโชคดีนะโชคดีนะดีใจด้วยนะ
ผมยังไม่ได้ชิมเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนไปซื้อเครื่องให้
จ้าจ้าดีใจด้วย
แม่เล็กนะครับทำ
น้องเหมยกำลังจะบอกว่าถ้าใครยังไม่ได้ก็
แต่ว่าผมยังไม่ได้ชิมนะครับ
เลิกปิดร้าน
<laughs> ว้าวเลยใช่ไหมครับแม่โม พี่ขวัญ ชอบโอ้ยแม่โมบอกว่าชอบมากเลยราดหน้า
เออ
ผมก็เป็นคนไปซื้อเครื่องแบบว่าแม่เล็กบอกว่าจะทำราดหน้าผมก็วิ่งไปซื้อเครื่องนู่นนี่ คนที่ไปวิ่งไปซื้อเครื่องยังไม่ได้ชิมดูเลยนะครับ
คนที่วิ่งไปซื้อเครื่องไม่ชิมเลยจะกินแต่บักสองซาว
ยังไม่ได้ชิม ไม่ใช่นะครับเพราะว่าทำงาน
เนี่ยมีที่ไหน ไรมืดตื้อ
ไม่แล้วลงไลฟ์แล้วเนี่ย
มัน เอาเหรอ
ไป
เอาจะลงไลฟ์ทำไมล่ะ
ลงไลฟ์แล้วนะครับไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย
ก็ไปไร
<laughs> ก็ ขอบคุณนะครับแม่ๆทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามานะครับพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจนะครับช่อง
กินข้าวยัง
น้องใหม่ ช่องน้องใหม่นะครับ
กินข้าวยัง
พลายลีโอ Family นะครับขอบคุณนะแม่ๆทุกท่านนะครับที่ยังแวะเข้ามาเยี่ยมชมพูดคุยทักทายนะครับผม ก็ แล้วก็ ขอ นะครับ
ลืมด่าโอป้าตาแมว
อวยชัย ฮะ ขออำนวยอวยชัยให้แม่ๆทุกท่านนะครับที่เคยแวะเข้ามา ช่วยเหลือนะครับช่องพลายลีโอนะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ผ่านมานะครับก็ขอให้ทุกท่านครับจงพบเจอแต่สิ่งดีงามนะครับผม
อย่าอึ้งตึงก่อนเดี๋ยวจะเล่าเรื่องตลกตื่นเต้นให้ฟังนะคะนี่วันนี้นะคะมีเรื่องตื่นเต้นค่ะ ก็บอกว่าจระเข้หลุดบ่อค่ะแม่แม่
จระเข้หลุดบ่อ
จระเข้หลุดบ่ออ่ะ
จะวิ่งมาหาช้าง
วิ่งหาช้างวิ่งหานักท่องเที่ยว เหลือเชื่อไหมจระเข้หลุดบ่อ
ขอบคุณแม่เล็กที่มาปัดช่องมาปัดฝุ่นช่องนี้ครับ <laughs> ครับขอบคุณ
ฝุ่นเยอะมากแม่โมจ๋าฝุ่นเยอะมากเลยฝ่นกระจุยเลยอ่ะ
ฝุ่นเยอะมากนะครับ ขุอบ คุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่ยังแวะเข้ามาพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจนะครับผม ก็ ขอให้แม่ทุกท่านนะครับผม
อึ้งตึงอีกแล้ว
วันนี้ไม่อึงตึงหรอกแม่เล็ก
มัน เอาเยอะมันนึกอ๋อก็ขอบคุณที่เขาอุตส่าห์มาดูก็อึ้งตึงให้เขาหน่อยส
เดี๋ยวก่อนิที่อย่าเพิ่งโอ้
กัดใจวัยรุ่นอีกแล้ว
อย่าเพิ่งขัดใจกันนะช่วงนี้ครับผมก็
อย่าเพิ่งกัดใจกันนะอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน
คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับแม่ทุกท่านนะครับผม บุญรักษานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่จ๋า
ครับ ลงไลฟ์ไงวะเนี่ย
จะพูดใส่ไปในนั้นด้วย
เดี๋ยว
เห็นไหมเราสามารถจะเร็วได้อุ้ย